มาแล้วครับผมเช้าวันใหม่นะฮะต้องบอกเลยว่าลงมาแบบตาบวมๆ <laughs> ง่วงจัด นะไม่ก็อยากจะรู้อะไรแต่อาบน้ำอะไรเรียบร้อยครับลงมากินข้าวกันนะครับนี่คือเมนูที่เราได้มานะครับ ต้องเดินไปสั่งเอานะสั่งข้างหลัง สั่งว่าจะเอาอะไรออมเล็ตคือทุกอย่างต้องสั่งหมดมันจะมีโต๊ะข้างหลังเนี่ย ส่องมาดูเชฟ แต่ว่าดีหน่อย เชฟพูดไทยได้ นะพี่ผู้ชายก็พูดไทยได้เลยคุยกันรู้เรื่องไม่งั้นล่ะ เรียบร้อย
ยาว
เนี่ยยาวแน่นอน
เหมือนเชฟเพิ่งตื่นด้วย
เหมือนเชฟเพิ่งตื่น
อืม
สภาพเดียวกับเราเลยตาบวมๆมาเหมือนกันนะครับผม ก็อาหารทั่วไปนะการที่โรงแรมทุกที่น่าจะมีอยู่แล้ว เดี๋ยวขอตัวไปรับประทานก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปไหนต่อเดี๋ยวมาอัปเดตอีกที เจอกันครับ
หิวเรื่องหิวแล้ว ต้องรีบส่ง
ก็รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะตอนนี้ก็เปิดกล้องมาเพราะว่า กูสะอึกและไอ้มีก็อยากถ่าย <laughs> ไม่รู้ทำแบบนี้ <laughs> อยากให้เห็นกูสะอึกหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ตอนนี้ก็ <laughs> สะอึก ก็รอพี่โตอยู่นะครับผมเพิ่งรับประทาน อาหารกันเสร็จนะเดี๋ยวเราไปที่งานกันต่อนะแล้วกูก็ยังสะอึกอยู่ ก็สนุกเขาแหละเขาชอบมา คนถ่าย เดี๋ยวตอนเนี้ยกูต้องขึ้นไปแดกน้ำแล้วไม่งั้นจะสะอึกทั้งคืนแน่นะครับผม เดี๋ยว จะไปทำอะไรต่อเดี๋ยวเรามา อัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ที่แน่ๆ ไปแดกน้ำก่อนเดี๋ยวมา สวัสดีครับตอนนี้ครับเรามาถึงร้านข้าวเป็นที่เรียบร้อยนะผมออกมาจากข้างหลังห้างแล้วก็เลี้ยวมามั่วๆแล้วก็เจอเลย ไม่รู้ร้านอะไรทรงแบบก๋วยเตี๋ยวมีต้มยำด้วยนะนี่สั่งอันนี้กันไป สั่งอันนี้ มีไหนอีก
ต้มยำแล้วก็พี่โตฝาฝั่งนี้
อ๋อพี่โตเอาอันนี้ไปของผมนะครับ
รสชาติเป็นไงวะ
อันนี้คือ recommend
ดีเลยเหรอ
หึ
เหมือนกันเลย
มึงจะเฮ้ยทำไมวะ
เหมือนเป๊ะเลย
ต้มยำอร่อยนะ
อ่า
เอออร่อยเลยแบบว่าไม่ต้องปรุงเลยอะ
แต่ที่นี่เขาลว
เออ
กช้อนให้ตลอดเลยนะ
ใช่
ต้มยำอร่อยมากอันนี้ก็ดีอะพี่แต่ขอบใช่ไหม
ไม่ต้มยำอ่ะ
แต่ไม่ดีอย่างหนึ่งที่นี่ก็คือ มีถั่วงอกอยู่ในต้มยำด้วย
เฮ้ย
แล้วไม่บอกเขาว่า
กูจะรู้เหรอต้มยำมีถั่วงอก
มันดี มันดีมันดี
ผมสั่งแห้งไป แล้วดูสิ่งที่ได้ของแห้งคือน้ำซุปแล้วมีแบบ
กระดูกหมูอ่ะ
มีกระดูกมีเลือดมีแบบหัวไชเท้านะ
แห้งก็น่ากินนะ
แห้งโคตรดีอ่ะ
ใครที่เป็นคนไทยนะต้อง บินมากินต้มยำให้นี่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่างอื่นกินไม่ได้นะ
อร่อย อร่อยว่ะ ชะงัน แปลว่าอร่อยนี่ร้านนี้ของดี
ใช่เหรอ แล้วก็อร่อยอ่ะ
ใช่หรออะไรเขาพูดกันทั้งร้านเมื่อกี้
เอาเหรอ
โอ้โหเรา นะ
ขอโทษขอโทษ
ขอโทษอะไรพูดกับกล้องด้วยว่าขอโทษ
ครับ
<laughs> นะก็ต้องบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยมากนะรสชาติ ต้มยำนี่คืออร่อยกว่าไทย กุ้งนี่คือเนื้อแบบโอ้โหโคตรแน่นเลยนะแล้วก็น้ำแต่ก็คือรสชาติเหมือนไทยเลย เข้าไปเขาก็ recommend เราใหญ่เลยต้มยำต้มยำเหมือนเขารู้ว่าเราคนไทยนะเขาก็แบบชี้จะให้เรากินก็ตามนั้นอร่อยนะครับผมใครที่มาก็เดินเลี้ยวขวาจากโอลิมเปียมอลล์แล้วก็เลี้ยวซ้ายซอยแรกแต่ต้องข้ามฝั่งก่อนนะข้ามมาฝั่งตรงข้ามก่อนนี่โคตรแบบว่ารีวิวร้านอาหารของแท้มีบอกตำแหน่งด้วยนะครับผมของดีเลยร้านนี้แนะนำให้เลือกเส้นประเทศเขาอ่ะเส้นเหลืองที่เป็นแบบบางๆอ่ะเส้นประเทศเขาคือแบบ อร่อย ของดีแล้วก็เดี๋ยวคิดว่าจะลองพี่โตบอกว่าอยากลองอันนี้ว่าอาจจะเหมือนทุกที่อื่นหรือเปล่าเอาอันไหนเรา
ไม่แล้วแต่ชอบเลยอยากกินอะไร
เอาชูกะนะ วัน
ครับ เท่าไหร่3,500
3,000
3,500ทั้งหมด 3,500 เรียวนะครับผมสำหรับมื้อนี้ได้ทั้งหมด 1 2 3 6 ชิ้นเรามากัน5คนก็เดี๋ยวให้พนักงานเขาเก็บไว้กินด้วยอันหนึ่ง
ใจดีเหรอ
เนาะใจดี
ใจเวใจดี
นะ
แต่กลิ่นหอมมาก
กลิ่นหอมจริง กลิ่นควันรถอะ
ไม่ใช่อันนั้นเหม็น
อ๋อเหม็นเดี๋ยวทดลองก่อนแต่คิดว่าก็คงเหมือนร้านที่ไทยแหละมั้ง
ไอ้ชื่อร้านอะไรอะ
ไม่รู้ไม่เคยกินแกล้งพูดไปงั้นแหละว่าเหมือน
ไอ้โอ้โหไม่เนียนเลย
ไม่เดี๋ยวให้คนเคยกินผมอะเคยกินแต่ผมไม่รู้จัก
จำชื่อร้านไม่ได้
ก็คือแย่งของอื่นแดกอย่างเดียวก็เลยแบบเคยผ่านมาบ้าง
รถเขาเยอะได้
ช่วงกลางวันรถเยอะจริงที่เนี่ยไปถึงเย็นน่ะ แล้วก็ แต่ที่นี่คือทุกอย่างจะปิดหมดทุกอย่างจะเงียบลงพอหลัง4 ทุ่มนะ
ได้
รถก็ไม่มีร้านก็ไม่มีไฟก็ไม่เปิดแล้วที่ Thank you มาแล้วครับผม
ไปนั่งที่โต๊ะกัน
ทำไมตอนแรกนับได้5พอมาลงมามันมี
หกไหมเหรอ
เฮ้ยตอนแรกนับได้6พอลงมามี5
ก็พนักงานอันหนึ่งไง
เอาไปกินอันหนึ่งจริงๆด้วยอย่างที่บอกเลยเรามากัน5คนก็เดี๋ยวให้พนักงานเขาเก็บไว้กินด้วยอันหนึ่งสุดท้ายก็เป็นไปตามอย่างที่เราคิดเอาไว้นะครับผม5 คนครบเพราะว่าให้พนักงานไปด้วยชิ้นหนึ่ง
ครับผม
<laughs> งงเลย ของไทยมันเป็นไอซิ่งป่ะ
ใช่อันนี้เป็นน้ำตาล
แต่อันนี้น้ำตาลเลยแล้วในป้ายก็เขียนว่า sugar เลยนะ แล้วก็จะมี cinnamon แล้วก็มีอีกอันหนึ่งเป็นช็อกโกแลตแต่ช็อกโกแลตจะแพงกว่าช็อกโกแลตเป็น 5,000 เรียวเพิ่มมาอีก
ใช่
1,500 1,500 นี่ก็ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ไปคิดกันเอาเอง
เกือบ50 บาทละ
นี่ขึ้นมาเลยตรึ้ง
อ่ะเหนื่อยกูอีกแล้ว
นี่ พอขึ้นตรงนี้ตรึ้งมาตรงนี้ต่อตรึ้งนี่ เป็นบวกอีก 1,500 ก็เดี๋ยวจะขึ้นราคา 3,500 ตรงนี้ตรึ้งถ้าบวก 1,500 ตรึ้งเป็นรูปเป็นเนี่ยอันนี้แล้วก็เป็นรสช็อกโกแลตตรงนี้ตรึ้งนี่
ตลกอะไรเนี่ยกูนี่
ฝากตัดด้วยน้องเอาขึ้นมาให้หมด คนตัดก็นั่งดูอยู่ตอนนี้แล้วเขามาประเดิมแล้วครับผม
ไปอย่างไว
อันนี้เคยกินอันนี้เจ้านี้เคยกิน
อันนี้เขาบอกแล้วว่าเขาเคยกิน
ไม่ให้แล้ว
เป็นไง
ร้อน
ก็เพิ่งทอดเมื่อกี้
คือพอมันไม่ใช่ไอซิ่งก็จะไม่ค่อยเหมือนนะอันนี้เป็นชูก้า
เออ แต่มันก็อร่อยอยู่
แต่หวานใช่ไหม
ฮะ
หวานหวาน หวานมัน
หวานตัดขา
หวานตัดขาเลยของไทยจะเป็นไอซิ่งแต่ของที่เนี่ยพอเป็นไอ้นี่มันจะเป็น ชูก้าชูก้ารุนหัวใจของเธอฉันขอได้ไหม
ชูก้าชูก้ารูนหัวใจเธอน่ะฉันขอได้ไหม
จะเป็นทางนั้นแทนนะครับผม ขอลองหน่อยนี่ชูก้าชูก้ารุน
อ่า
ของที่นี่ร้อนกว่าที่ไทย
<laughs> มึงทอดเสร็จ
เหมือนกินแป้งกับน้ำตาลอ่ะ
แค่นั้นเลยเหรอ
แค่นั้นเลย ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรว้าวเลยอันนี้ของ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการไปรับประทานอาหารก็เดี๋ยว กลับไปที่เดิมโอลิมเปียมอลล์
น่ะรถเกือบชน
ชีวิตเราในกัมพูชามีอยู่แค่โอลิมเปียมอลล์นะครับผมมีแวะไปที่อื่นบ้างนิดหน่อย
สนามก็เยอะ
อาจจะไปดูบาสเปล่าดูบาส
โอ้โห40 นาทีนะบาสอะ
ไกลอ่ะ
สนามไม่ได้อยู่ตรงนั้นอยู่ไกลกว่านั้น
40 นาทีอะพี่
โอเคไม่ไปละ
แต่ก็อยากไปดู
ดูออนไลน์ไหม
อากาศในนี้ต้องบอกค่อนข้างดีนะแอร์แรงมาก
สาวหน้า
ไอ้เหี้ยร้อน
ถ้ารีบเสียนี่ขาดอากาศหายใจได้
ตายได้นะ
เฮ้ยยังไม่นี่
โอ้ย
เอาอีกแล้วครับ
โอ
นี้
โอ้
ไม่ตรง
่
ย
ล็อก
ลิฟต์ที่นี่ขาขึ้นไม่เคยตรงจะต้องแบบตี๊ดตี๊ดแล้วค่อยขยับขึ้นเพิ่มอีกนิดนึง
แต่ยังไม่เปิดโอเคเปิด
ก็คือถ้าลิฟต์
เยอะออกมาข้างนอกเย็นไปอีก
ในข้างนอกนี่คือนั่ง เย็นกว่าในอยู่ในลิฟต์เมื่อกี้อีกนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าไม่เย็นมากเข้าไปตรงนู้นเย็นกว่านะก็เดี๋ยว น่าจะเข้าสู่บรรยากาศการ นั่งเก้าอี้ 4-5 ชั่วโมงเหมือนเดิม <laughs> รออย่างเดียวรอทีมไทยได้ไก่แต่วันนี้เรายังดีไงเรายังได้เฮเพิ่มขึ้นมาหน่อยเพราะว่าทีมไทย โซโล่กำลังดีเลย ที่นานูโซโล่
Bitch 나는 solo.
นี่ <laughs> เจนนี่มาเองอันนี้นะโอ้ สนุกสนานฮาเฮนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า ทีมไทยเล่นกันโคตรมันนะครับผมเพราะว่ากินร้านนี้ไหม
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อพี่โต้คุยกับพี่เลิฟ
พูดเข้ามาพอดี
อ๋อ
นะแล้วต้องบอกเลยว่า มันจริงๆน้องๆแบบโอ้โหโคตรเต็มที่นะเห็นถึงความตั้งใจเลยจากที่ยังไม่ได้ลุ้นเหรียญอ่ะก็เกือบทำได้แล้วในเกมสุดท้ายแต่ว่าสุดท้ายแล้วฉากมันถูกเซตมาให้เป็นแบบนี้นะ ก็ต้องเป็นแบบนี้ไปนะก็ กีฬามีแพ้มีชนะมีผิดหวัง <laughs> เย้
ขอเท่
ไปโคตรไปเฟี้ยวซะแล้วไงนะ ก็โอ้โหเส้นอีกแล้วเลยชีวิต
มีงานไม่เส้นอยู่
นะก็ต้องบอกเลยว่า สนุกจริงครับกับการมาดูการแข่งขันในครั้งนี้นะถึงจะมาในเวการทำงานแต่พอได้นั่งเชียร์ก็มันดีนะก็เดี๋ยวน่าจะฝากท้องกันที่นี่นะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับผมขออนุญาต
ได้มันมีโต๊ะส่วนกลาง มึงแค่ไปสั่ง
ปิดกล้องก่อนรับประทานก่อน
มาปิดดิ กดปิด
ปิดกดปิด
กูเล็งอ่ะเล็งไว้
ได้ตังค์มา 30,000 นะครับผมบอกเลยว่าทีเด็ด ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวร้านรอบๆเลยกันแบบรวดเร็วนะไปกันแบบเร็วๆ
เร็วไป
อ๋อเร็วไปนะเอาช้าลงหน่อยช้าลงกว่านี้หน่อยนะครับผม
ไม่เอากูเลย
งงกันหมดแล้ว ไปเริ่มตรงนู้นดีกว่าอันนี้คืออะไรครับ
มันคือ น่าจะเหมือนอารมณ์แบบไส้อั่ว
แต่มีพิซซ่านะร้านนี้
พิซซ่า
ไส้อั่ว
เอาเหรอ
เออคนละร้านกัน
มึงมั่วร้านแล้วร้านนู้น
ไปก็
แหนมแหนมอ่ะมันแหนม
อันนี้แหนมใคร แหนมใคร
ไม่ใช่แหนมมันคือหมู
เอาเหรอ
ใช่มันคือเนื้อหมูนี่แหละ
มันเหมือนแหนมเฉย
เอาไหมล่ะ
อ๋อมันแค่เหมือนแหนม
กินไหมล่ะ
ประมาณสัก20 ไม้
มึงเอาไปสร้างบ้านหรือไง20
เป็นแสน
ล้านเนี่ย ผัดหมี่ประจวบ
เฮ้ย
ง
อะไรอะ อะไรอะ
งนะดิ
มีอะไรอะประจบ
เขาเอาสูตรจากโคราชไปผัดที่นู่นที่ประจวบ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย มึงก็ไม่น่าถามเราก็จบไปคลิปนี้ก็น่าจะยาวๆหน่อย EP วันนี้รู้สึกจะยาวนะเดินตลอดถนนเรื่องไม่มีตัดนะครับผม
จริง
อันไหนไม่ดีเดี๋ยวตัดออก
ไม่ออก
ก็ดูแม่งกันคนละชั่วโมงอะไรแบบนี้ <laughs> สุดท้ายแล้วนะพอเราได้ลองชิมหมูเมื่อสักครู่ที่พี่เลิฟซื้อกันเนี่ย ของดี ก็เลยต้องวนกลับมานะครับผมกูควรเอาไม้ให้เขา เขาเป็นคนคิดเงิน แต่เดี๋ยวกูไปซื้อ corn dog ด้วยดีกว่า
แต่
อันนี้ two yeah
เฮ้ย
อ่า
อ่า อ่าฮะ
มาครับได้ของกินแล้วเรียบร้อยครับ ตำจั่ว
คืออะไร
เขาแถมมาไม่รู้อะไรเหมือนเป็นกระเทียมแบบเผ็ดๆเขาทำเสียงฮ่าฮ่าก็คือเผ็ด
ทำเสียงไงนะ
ฮ่าฮ่าแล้วก็ทำปากฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยก็คือแม่งเผ็ดมาก
ก็คือเผ็ด
อ่า
คนไม่กินผักอย่างมึงกินได้เว้ย
อ่า
กินได้ถ้าส้มตำกินได้
เนี่ยน้ำจิ้มเหรอ อ้าวเผ็ด
มันคือมันบอกว่าเผ็ดเว้ยอันเนี้ย
ตามจั่วเหรอ
น้ำจัวกินเป็นไง
เฮ้ยกลิ่นดี
ขอดมหน่อย
มันคือพริก
อร่อยอันนี้
กระเทียม
อันนี้คือคนไม่
เฮ้ย
ว่าอร่อย
กินผักนะ
ผม
ว่าอร่อย
กำลังจะกิน
ว่าเด็ดผมว่าเด็ดผมว่าเด็ดเลยอันเนี้ย
เออว่าเด็ด
มันคือ
เนี่ยของดีแน่นอน
อันนี้ผมให้ top เลยนะอันเนี้ย
เออ ขอลองหน่อยพี่
โอ้
ยิ่งถ้าโดนกระ
คือแค่ดมกลิ่นก็คือดีแล้ว เออ
ยิ่งไม่โดนกระเทียมไม่ดิ
อืม
อยากได้เพิ่มไหมอันเนี้ย
อืม
เป็นไง
เหมือนน้ำจิ้มพริกแห้งๆอ่ะ
คนไม่กินผัก
ใช่ใช่มันคือน้ำพริกอ่ะ
น้ำจิ้ม
มันเหมือนส้มตำแบบ
แต่อร่อย
ตำเด็กอ่ะ
แต่มันดีไง
ที่มันแบบไม่เผ็ดอ่ะ
อ่า
นี่น้ำจั่วโอ้
อ่า
ตำยั่วห้าห้าหัวห้าที่ห้ามันเป็นกระเทียมเนี่ยที่ห้าห้าเนี่ย มีสองอย่าง ไม่เผ็ดก็กินปาก นี่มันห้าห้ามา แต่ดูจากสภาพแล้วผมกินกระเทียมไม่เป็นขออนุญาตจิ้มแค่น้ำมา เฮ้ย
ดี
อร่อยเหรอ
ห้าห้า เผ็ดไอ้
เฮ้ยแต่ดีดีดีเลย
เผ็ดเหรอ
เผ็ด
ไม่แต่ดีจัดเลยนะ
ไอ้อยากได้ช้อนเลยว่ะ กูไปขโมยช้อนได้ปะ
มือเลยพี่
พี่โตเป็นไงพี่
ไอ้น้ำพริกอันนี้ดีมาก
อ่า
มันคล้ายๆน้ำพริกไทยแบบ ตำพริกแห้งอะไรอย่างนั้นปะ
อ๋อ
พี่แบบพี่
แต่มันกระเทียมเยอะอะถ้าคนชอบกินกระเทียมคืออร่อยเลย
ใช่ผมชอบกระเทียมชอบมาก
เออแต่พี่ชอบกินกระเทียม
น้ำส้มด้วย
นี่เห็นโอนิกเลิฟเขาไปซื้อมา เราก็เลยทดลองซื้อบ้าง
อร่อยนะพี่เนาะ
ผมว่าต้องขอเพิ่มว่ะ
จิ้มไม่ค่อยโดน
อันนี้ไส้อะไรพี่สั่งไส้อะไรไปมันมีสองเหมือนกันนี่สองอัน
เหมือนกันอันนี้คือไส้กรอกกับชีส
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไร
เขามีขนมปังมะ
ซอสพริกไอ้ซอสมะเขือเทศ
เอ๊ะแต่หมูจะหมดแล้วไอ้สัตว์
อืม
มีเท่านี้
นะ
แต่ผมออกให้
อร่อยขนมปังอะพี่
กลับไปเจอแป้ง
ไม่ต้องเยอะมากเลยหมูจะหมดแล้ว
อร่อยดีครับ
มันเป็นชีสนะ
โอเค เอาเมื่อกี้มันแห้งหมดแล้วทิ้งไว้นานไปหน่อยไม่ยืดแล้ว
มันนานแล้ว
เพราะว่า
เด็กมันชีอัพไปขายไง
ตั้งแต่เมื่อวาน
เขาอุ่น
อ่า
เขาไปอุ่นเขาไม่ได้ทำใหม่
ใช่
อิ่มเหรอ
ก็ถือว่าอร่อยนะหรือว่าไงโดนชีสเหรอ
ประมาณนี้ก็พอแล้ว
ก็เดี๋ยวค่ำๆก็น่าจะกินอะไรอีกมั้ง
ไส้กรอกอยู่ไหนวะ
แต่ก็3 ทุ่มแล้วนะ
มีมาม่าอยู่อ่ะ
อาจจะเป็นชิ้นเล็กอยู่ข้างล่าง
ยังไม่หมดเลยอ่ะพี่ใส่กับผมได้นะ
อ๋อ
ไม่งั้นก็ต้องไป
เอาขึ้นดี
ใส่กับผม
แถวบ้านก็มีแต่ร้าน
อันนี้เราลองตั้งไม้มา
ไอ้ราเมงคิงอ่ะมีแต่นูเดิลอย่างเดียว
ปึ๊บ นี่ไส้กรอก มีแค่นี้
อ๋อ
แถวโรงแรมเราอ่ะ
เราสั่งชีสกับสั่งไส้กรอก
แต่ที่อื่นไม่น่ามีอะไรหมดแล้วนะมั้ง
อันนี้เพิ่งกินไปครึ่งเดียว
พี่เหรอ
ยังไม่มา
อาจจะยังไม่มา
ลองกินอีกแล้วคำ
เดี๋ยวเราข้ามเลยข้ามแล้วข้ามฝั่งเดียวเลย
อ่า
เฮ้ย
มาแล้วดิ
มาแล้วจริงๆโอ้โห
อันนี้
ถือว่าถูกต้องนะครับผม
หาอะไรกันวะ
ก็รสชาติทั่วไปเหมือนที่บ้านเราอันนี้ จะมีก็แต่เนี่ยซอสมะเขือเทศ ที่เหมือนบ้านเราเหมือนกัน
พูดทำไมอ่ะยังเหลือนี่ยังเหลือนี่
เฮ้ยน้ำส้ม
อันนี้วางไว้ก่อน
เปิดเลย
แต่นี่ก็หวานอยู่นะหมายถึงว่า
กินไม่หมดตั้งอย่างเลยกูตัดวางมั่วตัวเป็นพ่อ
กินน้ำตาลอยู่
สายชิมไง
กูตี
แต่ก็กินชอบกินหวานไง
สายชิม
ใช่
พ่อกูตี
เลิฟมากเลย
โอ้ ให้แบบคุ้มมาก
ก็คือแบบปริมาณล้น
แบบต้อง
เฮ้ย พอแล้ว ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ ผิดอันผิดอัน
คิดถึงแหนมเนือง
เออกินอะไร
อยากกินแหนมเนืองใช่
เฮ้ย น้ำต้มเลยอันนี้นะเพราะว่ามันคือน้ำต้ม
อ่ะ น้ำส้มแท้แบบคั้นเองไหม
อร่อยดี ก็แท้อยู่นะแต่เหมือนจะใส่น้ำตาลเปล่าไม่รู้อ่ะ
มีหวานใช่ไหม
มีหวานติดๆมาด้วยนะครับผม นะครับประมาณนี้รสชาติ ปกติแต่มีอันนี้อร่อยหมูอร่อยแต่ว่าเนื้อก็น่าจะอร่อยเพราะเห็นเขาคนเขาสั่งไปแต่เนื้อเลยไม่ได้สั่งหมูอันนี้เพราะว่า
ใช่หมูอร่อยมาก
หน้าร้านมันหมดเขาเลยไม่สั่งหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
ไม่หมดได้ไงไปรับไปเหมามา
เรามาเหมาร้านมา เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน ขอเจอก่อน
สรุปดีหรือไม่ดีนะทุกคน
ไป มึงไม่แดกหรือไง ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับผมตอนนี้คือวันสุดท้าย
อืม
วันก่อนจะกลับ
ใช่
อยู่ดีๆน้องมีนก็เกิดอาการ
ไม่สู้ดี
เหมือนจะไม่สบายขึ้นมานะครับว่าปวดหัวอะไรเกิดขึ้นนะซึ่งก็ถือว่า อาการค่อนข้างหนักนะแต่เดี๋ยวยังไม่ได้ตรวจส่วนของโควิดนะตอนนี้ใส่แมสเตรียมไว้ก่อนนะครับผม
อืม ใช่มาที่เห็นเราอยู่กันแปลกๆนี้ไม่ใช่อะไรแต่กล้องเราแตกจริงนะ
แต่ก็เราแตกไปแล้วนะครับผมก็น้องป่วยนะมีอาการไข้ก็เดี๋ยวไปตรวจอะไรให้เรียบร้อยเพราะว่าอันนี้เป็นวันเดินทางกลับแล้วด้วยนะครับผม
อืม อืม
นะก็ถือว่าบันเทิงในยามเช้านะก็เดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกทีนึงนะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องเก็บของแล้วก็
ไป
เช็คเอาท์
เช็คเอาท์
ถูกต้องนะครับผม
แล้วก็ไปเช็คอินที่สนามบินอีก
เต็มเลย
ผมไม่อยากจะยูทูบเบอร์มากๆแล้วก็ลำบากกูอีกของก็หนัก ไอ้อาร์ต ได้ดีแล้วน้อง
นะครับทุกคนตอนนี้เรา กำลังเดินทางกลับไปที่สนามบินแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงครึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องมาเช็คอินเช็คอะไรก่อนนะแต่ว่าบิน5 โมงเลยต้องบอกว่ามันไม่ค่อยมีที่ไปก็เลยเดี๋ยวไปรอกันที่สนามบินนะครับก็เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศรอบๆพออยู่ใกล้สนามบินแล้วก็ ถือว่าซีวิไลซ์อยู่ นะครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันต่อที่สนามบินนะครับ ไปครับผม นี่
เราเบอร์เกอร์คิงเนี่ย
เบอร์เกอร์คิงอ่ะพี่
มันเดจาวูเลยอ่ะ มันเดจาวูเลยอ่ะ
เดจาวูเลยครับ
ขากลับ มาเลเซียพี่บอมพากิน
เบอร์เกอร์คิง
เบอร์เกอร์คิง ขานี้มากับพี่โต้พี่โต้พากินเบอร์เกอร์คิง
เบอร์เกอร์คิง นะก็น่าจะจบที่เบอร์เกอร์คิงแต่ว่าเดี๋ยวได้อะไรมา
ทำไม
รีวิวอีกเฮ้ยเท่ากับว่า
ทำไมต้อง เบอร์เกอร์คิงด้วยวะถามพี่ฝากถามพี่บอมด้วย
ATK เบอร์เกอร์คิงไง
เออทำไม Attacker ต้องจบด้วยเบอร์เกอร์คิง อันนี้ของจากเบอร์เกอร์คิงครับ
สุดยอดครับ สั่งแล้ว
เอาไปเป็นเครื่องรางให้มีน เอาเป็นเครื่องรางให้มีนหน่อย
เดี๋ยวเรา นำนี้ไปมอบให้น้อง
เคยเห็นในหนังไหมที่แบบมีคนแบบใส่มงกุฎแล้วจะ
เฮ้ยแข็งแรง
กลับมามีแรงแทน
หายแล้วดีขึ้นเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่
มึงดูสายตามันดิ
เฮ้ยถอนไหมอ่ะ
ก็หวังดีนะ
ถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ดอนเมือง
ดอนเมืองที่เรารัก
จริง
นะ รู้สึกรักประเทศไทยนะครับผม นะก็ <laughs> ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเราแหละนะตรงนี้นะครับผม
จริง จะสั่งอะไรกินก็ผ่านแอปมาส่งถึงบ้านไม่ต้องออกไปเดินตามบ้านกลางคืนในซอย
ถูก อยากทำอะไรก็สแกนเอาไม่ต้องมานั่งนับแบงค์นับอะไรนะครับผม
จริง
ก็น่าจะชิลสุดแล้วสำหรับประเทศไทยนะครับผมก็มาถึงไทยกันเรียบร้อยอย่างปลอดภัยดีนะครับผมแล้วก็สิ้นสุดการเดินทางของ การไปเที่ยวไม่ใช่การไปเที่ยวการไปทำงานที่กัมพูชานะครับผมนะก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามมาตั้งแต่แรกเลยวันแรกที่เราเดินทางกันไปนะครับผม
เออ รอติดตามดูอีเวนต์หน้าคืออีเวนต์แรกคือมาเลเซียใช่ไหม
นะ
ก็จะเป็นพี่บอมมด ไอ้แคท อะไรอย่างเงี้ย
มีด้วย
แล้วนี้พอรอบสองเป็นเรากัมพูชาอาร์ต เลิฟพี่โต้ แต่เนี่ยยังเป็นไอมีนเหมือนเดิม
มีนสองรอบมีนกับพี่ชัดเจนสองประเทศแล้ว
<laughs> ไอมีนไปทุกประเทศนะ เออต่อประเทศละ
นะส่วนรอบหน้าจะเป็นประเทศอะไรแล้วเรา
ต้องเป็นไอเฟรมละหนึ่ง
นะ
พี่หมูตามไปอีกคนนึง
เฮ้ย
มาทั้งหมดตีนี้บันเทิง
นะ ที่นี้บันเทิงแน่นอนนะครับผมนะก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันนะครับ EP หน้าจะเป็นประเทศอะไรและใครจะไปก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม
ใช่
สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจะไปก็ฝากคำคมไว้คำว่า สีหลายตู้คู่สีหมีสีสาหมากี้
ไอ้เธอนุนชอบนะแต่ไม่มีแรงละไอ้เธอนุนชอบนะ
<laughs> เราได้หมดแรงแล้ว นะครับผมขอบคุณมากครับ
นี่หันมายิ้มแบบ เออ
ไปเจอกันบ๊ายบาย
โอเค